ข้อ 13 เขาให้ประโยคนี้มา แล้วก็ถามว่าตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่นะ ก็เราจะแก้สมการนี้เพื่อหาค่า x ออกมาก่อนนะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้มี arc sin อยู่ เราจะใส่ sin ทั้งสองข้างเพื่อให้มันตัดกับ arc sin นะ แต่ก่อนที่จะใส่ sin เนี่ย เราจะย้ายตัวนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน เพื่อให้คิดเลขน้อยๆนะ แล้วก็ใส่ sin ไปทั้งสองข้าง sin กับ arc sin ก็จะตัดกัน ตัวนี้ก็จะเหลือ 5x นะ ตัวนี้เนี่ย เนื่องจากพายส่วน2เนี่ยเป็นมุมแกนดิ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้เป็น cofunction cofunction ของ sin ก็คือ cos นะ แล้วตรงนี้พายส่วน2ลบซีตาเนี่ย เราจะได้เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก ก็จะได้แบบนี้นะ cos ของ arc sin x เนี่ย เราจะใช้สามเหลี่ยมเข้ามาช่วย arc sin x ก็คือมุมที่ sin แล้วได้ x sin เนี่ยคือข้ามส่วนฉาก เพราะฉะนั้น arc sin x ก็คือมุมที่มีข้ามหารด้วยฉากเนี่ยเท่ากับ x ก็จะได้สามเหลี่ยมรูปนี้นะ ใช้พีทาโกรัสคิดออกมาเนี่ยจะได้ด้านนี้เท่ากับเท่านี้นะ cos arc sin x ก็คือ cos มุมนี้ก็คือชิดส่วนฉาก ก็คืออันนี้หารด้วย 1 ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วจากอันนี้เนี่ยยกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะได้แบบนี้ เนื่องจาก root เนี่ยมันให้ค่าติดลบไม่ได้ เพราะฉะนั้น x ตัวเนี้ยก็ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 แบบนี้นะ ก็ตัวนี้ย้าย x กำลังสองไปรวมกัน แล้วก็ย้าย 26 ลงมาหาร แล้วก็ถอดรูททั้งสองข้างเนี่ยจะได้ x เท่ากับบวกลบเท่านี้นะ แต่เนื่องจาก x ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ก็จะใช้ได้แต่ค่าบวกค่าเดียว พอได้ค่า x เท่ากับเท่านี้ปุ๊บ ก็เอาไปแทนในสามเหลี่ยมรูปนี้นะ ตัวนี้ก็จะเท่ากับเท่านี้ ส่วนตัวนี้ก็แทน x ด้วย 1 ส่วนรูท26 แล้วก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ด้านนี้ยาวเท่ากับเท่านี้นะ ข้อนี้เขาถามว่าแทนของ arc sin x เท่ากับเท่าไหร่ arc sin x เนี่ยมันคือมุมนี้นะ เพราะฉะนั้นแทนของมุมเนี้ยจะเท่ากับข้ามส่วนชิด ก็คือด้านนี้หารด้วยด้านนี้แบบนี้นะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้แทน arc sin x เท่ากับ1ส่วน5นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 1 นั่นเอง